นี่ครับหน้าร้านเราเรามาดูว่าเรามีอะไรขายบ้างนะครับ นี่จะเป็นลูกชิ้นปลากรอบครับไส้กรอกแดงครับปลานุ่มครับปลานุ่ม ปลานุ่มนะครับ อันนี้ปลานุ่มจะเป็นเนื้อปลาล้วนๆนะครับไส้กรอกก็จะเป็นไส้กรอกไก่นะครับเป็นยี่ห้อที่ดีที่สุดนะครับแหลมทองครับ สวัสดีครับพ่อค้าหน้าหวานผมลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ เรามาดูที่หน้าร้านเรานี่แหละครับวันนี้รู้สึกว่าวันเด็กนะครับจะเงียบเหงามากครับนี่ครับหน้าร้านเราเรามาดูว่าเรามีอะไรขายบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นปลากรอบนะครับอันนี้จะ ทอดขึ้นมาประมาณบ่ายสามโมงนะครับนี่ อันนี้จะนุ่มแล้วครับนุ่มแล้วนะ ถ้าอยากกรอบต้องอุ่นใหม่นะครับสินค้าเราลูกชิ้นเราต้องอุ่นใหม่อันนี้เป็นเนื้อปลานะครับเป็นปลาเป็นปลาแบบกรอบครับเราใช้ลูกชิ้นจังครับยี่ห้อลูกชิ้นจังครับ อันนี้ก็จะเป็น ไส้กรอกนะครับไส้กรอกครับ วันนี้จะตัวเล็กหน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะนุ่มแล้วนะครับถ้าอยากให้กรอบต้องอุ่นใหม่นะครับอุ่นใหม่เพราะว่าเราจะทอดไว้ให้ลูกค้าเลือกก่อนนะครับจะต้องถามลูกค้าก่อนว่าจะอุ่นหรือไม่อุ่นนะครับ เราต้องถามลูกค้าก่อน เอ่อและนี่จะเป็นต้นตำรับแล้วครับเป็นลูกชิ้นปลานุ่มครับเนื้อปลาล้วนๆครับดู อันนี้จะเป็นเนื้อปลาล้วนๆนะครับ อันนี้จะเป็นต้นตำรับ อันนี้คือสุกหมดทุกทุกตัวนะครับสุกหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าลูกค้าอยากร้อนลูกลูกค้าอยากกินร้อนลูกค้าสั่งพ่อค้าได้นะครับพ่อค้าก็จะอุ่นร้อนให้ครับนี่อุ่นร้อนให้เราก็จะ ถ้าอยากตัดครึ่งอันนี้ก็ตัดได้นะครับอันนี้ตัดได้หมดนะครับตัดครึ่งได้หมดนะตัดครึ่งอุ่นได้หมดนะครับอยู่ที่ตัวลูกค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มครับ อันนี้น้ำจิ้มนี้จะเป็นเผ็ดนะครับแบบเผ็ดมะขามนะครับน้ำจิ้มมะขามนะครับแบบเผ็ดครับเปรี้ยวหวานนะครับ อร่อยครับ อันนี้จะกรอกไว้รอไว้ให้แยกให้ลูกค้านะครับหนึ่งชุดเราจะให้หนึ่งถุงนะครับ ถ้าเป็นลูกชิ้นปลากรอบนะครับถ้าเป็นลูกชิ้นปลากรอบอย่างนี้นะครับ ลูกชิ้นปลากรอบอย่างนี้นะครับเนี่ยปลากรอบเออไม่ใช่ไส้กรอกนะครับไส้กรอกอันนี้เป็นยี่ห้อแหลมทองนะครับไม่ใช่ลูกชิ้นจังนะครับยี่ห้อแหลมทองนะครับอร่อยครับเป็นลูกชิ้นไก่เนื้อไก่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อปลาครับถ้าเป็นลูกชิ้นปลากลมนะครับการให้น้ำจิ้มนะครับปลากลมกับไส้กรอกรวมกันนะครับหรือปลากลมอย่างเดียวไส้กรอกอย่างเดียวนะครับผมจะให้น้ำจิ้มนะครับชุดละสามสิบให้หนึ่งชุดนะครับให้หนึ่งชุด ชุดละสี่สิบให้หนึ่งชุดนะครับเด็กให้หนึ่งอันหนึ่งถุงครับ ให้หนึ่งถุงนะครับ ถ้าเป็น เอ่อสี่สิบ ให้หนึ่งชุดเหมือนกันนะครับสี่สิบให้หนึ่งชุดถ้าลูกค้าขอเพิ่มได้นะครับเพราะว่าสี่สิบอาจจะชอบน้ำจิ้มไม่ชอบน้ำจิ้มนะครับเพราะว่าลูกชิ้นจะเยอะนะครับ ถ้าเป็นชุดห้าสิบ หกสิบผมจะให้สอง สองชุดไปเลยนะครับน้ำจิ้มเนี่ยสองชุดนี้ไปเลยนะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าเอาเอาถุงเดียวก็ให้ถุงเดียวครับ อยู่ที่ลูกค้าแต่เริ่มต้นผมจะให้ไปสองชุดนะครับสำหรับชุดห้าสิบ หกสิบนะครับแต่ลูกชิ้นปลานะครับ ลูกชิ้นปลา ส่วนมาก ชุดละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบผมจะให้ หนึ่งถุงพอนะครับเพราะว่า ลูกชิ้นปลาเนี้ย จะไม่เปลืองน้ำจิ้มครับ แต่อันนี้จะเปลืองน้ำจิ้มเพราะว่าบางคนก็เทราดพลาดลงไปมันจะซึมเข้าไปข้างในครับแต่อันนี้เทราดลงไปมันจะไม่ซึมเข้าไปข้างในนะครับไม่ซึมนะครับส่วนมากเขาจะจิ้มเอาครับ จิ้ม การให้น้ำจิ้มนะครับการการ ให้น้ำจิ้มลูกค้าเราก็ต้องเลือกนะครับ เราต้องเลือกครับ ผักสำหรับผักนะครับผักนี้หยิบฟรีนะครับฟรีได้เลยนะครับกี่บาทก็หยิบได้นะครับ หยิบ กี่บาทนี่หยิบได้หมดนะครับหยิบได้หมดเลยพ่อค้าแถมให้นะครับพ่อค้าแถมให้เพราะว่าเป็นของแถมนะครับ ถือว่า ให้ให้ลูกค้าได้กินอร่อยอร่อยครับได้กินอร่อย จะได้แก้เลี่ยนด้วยนะครับ นี่แหละครับร้านพ่อค้าก็จะมีสินค้าอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค อร่อยครับอร่อยทุกอย่าง วันนี้ก็ทอดแค่นี้ครับทอดไม่เยอะครับเอาพอขายหมดนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นเรานะครับหน้าร้านเราดูตู้เราสะอาดสดใสครับ อันนี้จะเป็นลูกชิ้นปลากรอบนะครับปลากรอบ ไส้กรอกแดงครับ ลูกชิ้นปลานุ่มครับเนื้อปลาล้วนๆนะครับดูครับ น่าทานนะครับอันนี้น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มกรอกไว้รอลูกค้าครับ เวลาลูกค้ามาซื้อแยกน้ำจิ้มแล้วก็หยิบใส่ใส่ถุงเลยนะครับ ลูกชิ้นปลากรอบชิ้นปลามีป้ายราคาหมดนะครับป้ายราคาหมด ชุดยี่สิบบาท มีรายละเอียดทุกอย่างนะครับกี่ตัวกี่ตัวยี่สิบ สามสิบนี่ ราคาชุดสี่สิบครับ ชุดห้าสิบครับ หกสิบมีทุกหมดนะครับ ผักแล้วครับแตงเรา อันนี้ แตงแบบหั่นสะอาดมากนะครับดูครับ นี่ปอก ปอกเปลือกสะอาด แช่น้ำแข็งไว้ให้ครับโปะน้ำแข็งไว้ให้ตลอดนะครับ แล้วก็กระหล่ำครับ กระหล่ำ กรอบเหมือนกันครับแช่น้ำน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งนะน้ำเย็นนะครับแช่น้ำเย็นไว้ทุกอย่างครับอันนี้แช่น้ำเย็นไม่ได้นะครับต้องแช่น้ำแข็งพอมีน้ำเราก็เทออกนะครับ แตงครับพอมีน้ำเราก็ต้องเทออกนะครับเพราะว่า แตงแช่น้ำไม่ได้นะครับแช่น้ำ อันนี้แช่น้ำไม่ได้เลยครับกรอบแน่นอน แล้วก็รอลูกค้าครับอันนี้ก็ไม้จิ้ม นี่แหละครับ หน้าร้านเรา เพื่อนบ้านเรา อันนี้ก็เพื่อนบ้านเรานี่ ซอยนี้แหละครับ ก็เดินตรงมาเลยครับเจอร้านพ่อค้านี่แหละครับ ลูกชิ้นจังครับวันนี้ก็ดูเงาเงาครับ นี่เดินมาตรงนี้ก็เจอเลยครับ เจอเลยนะครับ สบายสบายครับสะอาดสะอ้านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พ่อค้านะครับ